สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว
เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยแบบนี้เป็นประจำนะคะกับรายการกบฏฮวงจุ้ยค่ะกับดิฉันพัชรากันที่มาและอาจารย์สรกิจพงศ์สุพรรณิมิตรค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนนะคะว่ารายการกบฏฮวงจุ้ยได้มีการดำเนินการนำเสนอเรื่องราวต่างๆของศาสตร์ฮวงจุ้ยสมัยเก่ารวมไปถึงหลักวิทยาศาสตร์ที่เรานำมาพิสูจน์กันได้อย่าง 100% เลยค่ะอย่างที่อาจารย์บูได้บอกไปว่าถ้าถามอาจารย์กูหรือว่า Google นั่นเองนะคะรู้หมดทุกอย่างของศาสตร์ฮวงจุ้ยสมัยใหม่ที่เราได้มีการยกตัวอย่างเพราะมันพิสูจน์ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าครับ
แล้ววันนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของความเชื่อเรื่องการจัดวางฮวงจุ้ยตามธาตุถ้าพูดถึงธาตุนิศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่าค่อนข้างที่จะนำมาเป็นเรื่องราวแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจในศาสตร์เหมือนกันนะคะอาจารย์
ไอ้นั่นคือแกนของเขาเลยห้าธาตุ
ใช่ห้าธาตุ
ไม้ไฟดินทองน้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับก่อเกิดแล้วก็ทำลาย
วันนี้เราจะมาพูด กัน 5ธาตุนี่แหละค่ะคุณผู้ชมว่า5ธาตุนี้นะคะตามหลักความเชื่อของศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่าต้องมีการจัดวางหัวเตียงจัดวางสิ่งต่างๆไว้ทางด้านไหนกันบ้างเรามาเริ่มกันธาตุแรกกันก่อนเลยดีไหมคะอาจารย์
ห้าธาตุ อ่าฮะ อืม ได้ได้
ธาตุแรกนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือธาตุน้ำนั่นเองเขาบอกว่าธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในปีชวดแล้วก็ปีกุล แล้วก็ธาตุน้ำนะคะสิ่งที่เป็นทิศประจำตัวของคุณผู้ชมนั่นก็คือทิศเหนือ สีก็คือสีดำนะคะส่วนที่จะช่วยส่งเสริม หรือว่าเป็นทิศที่ช่วยในการสนับสนุนเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องราวชีวิตต่างๆก็คือทิศตะวันตกแล้วก็สีที่ส่งเสริมก็คือสีขาวค่ะส่วนทิศที่คนธาตุน้ำไม่ควรจะตั้งสิ่งของหรือว่าหันหัวเตียงไปเลยนั่นก็คือ ทิศเฉียงนั่นเองนะคะถือว่าเป็นทิศที่พิฆาตนั่นเองค่ะแล้วก็สีที่ไม่ควรจะใช้กับคนธาตุน้ำหรือว่าคนปีชวดปีกุลก็คือสีเหลือง <laughs> นี่ศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่าบอกไว้เช่นนั้นนะคะ
ครับก็ต้องย้อนกลับไป หลักการของเขาก่อนนะครับของเขาเนี่ยยึดห้าธาตุเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ ห้าธาตุเป็นหลักมันก็มีทั้ง ส่งเสริมกันนะแล้วก็พิฆาตกัน
ค่ะ อืม
นะครับยกมือขึ้นมา5นิ้วนะครับไม้ไฟดินทองน้ำ
ไม้ไฟดินทองน้ำ
ถ้าต่อเนื่องกัน
ค่ะ
ก็ก่อกำเนิดกัน
อื
ก็เกิดกันหรือเสริมกันนะครับ
ม แต่ถ้าไม่ต่อเนื่องกันคาบอันไหนอันใดหนึ่ง
ถ้าเป็นฟันปลาถ้าเป็นฟันปลาอาจารย์ก็นิ้วงอไม่ค่อยลงถ้าเป็นฟันปลานะครับกระโดดอย่างเงี้ยก็พิฆาตกัน
ค่ะ อ่า โอ้
อย่างเงี้ยไม้ไฟดินทองน้ำเนาะ
ค่ะ
ไม้พิฆาตทองเห็นไหม
อืมไม้พิฆาตทอง
นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้หลักของเขานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็จะบอกเลยนะครับอันนี้เป็นลักษณะของรูปลักษณ์เนาะ
อืม
ไอ้ที่ว่าเนี่ยก็พอจะพูดถ้าจะเป็นหัวเตียง
ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นลักษณะอะไรแต่ กำลังจะชี้ให้ดูว่ามันไม่แน่จริงอ่ะ
<laughs> ไม่แน่จริงยังไงคะอาจารย์
ถ้าแน่จริง ถ้าคุณพูดถึงคนธาตุน้ำใช่ไหมทิศเหนือ
ค่ะ อืม
เตียงคุณต้องสีดำดิ
อ๋อใช่ค่ะ
ผ้าปูต้องสีดำ
ใช่เขาบอกว่าสีดำเป็นสีประจำตัว
ปลอกหมอนต้องสีอะไร
อ่าสีดำดำเลย
เตียงต้องเป็นทรงกลม
อ่า <laughs> ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม ลองนึกเอาเองง่ายๆนะ
อืม
ไม่ต้องเชื่อกบฏฮวงจุ้ยไม่ต้องเชื่อผม
ค่ะ
ไม่ต้องเชื่อคุณพัชรา คุณพัชราอ่านก็อ่านตามที่หนังสือที่ผมเขียนขึ้นมา
อืม
ถ้าแน่จริง อะไร
ทำตามเลยเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นสีดำปลอกหมอนทุกอย่างสีดำ
ทำตามเลย มี สุดท้ายแล้วมันก็คล้ายๆกับไอ้เรื่องตู้ปลาน่ะคุณบอกทรงกลมดี
ค่ะ อืม
เวลาคุณไปเลือกซื้อตู้ปลามีทรงกลมไหมล่ะ
อ่าก็ต้องได้สี่เหลี่ยมมา
ใช่ไหม ไอ้นี่ก็เหมือนกันฟูกมันมีทรงกลมไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเตียงมีทรงกลมไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์
สั่ง
ต้องสั่งทำอย่างเดียวพิเศษเลย
ถ้าไม่สั่งก็แพงระเบิดเถิดเทิง
อ่า
นึกออกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทรงกลมมีนะทรงกลมมีไม่เถียงคุณสั่งทำคุณมีงานคุณมีเงินคุณสั่งได้หมด
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ reasonable
อ่า
มันไม่มีในท้องตลาด เพราะงั้นเวลาเขาจะมาแอพพลายใช้นะเขาก็ใช้เฉพาะเอานะเอาหัวแล้วกัน
<laughs> อืม
ก็บอกเลยหัวเตียง
ค่ะ
นะเป็นรูปอะไรครับเป็นรูปคลื่น
อืม รูปคลื่น
สัญลักษณ์ของน้ำนี่ก็คือคลื่นนะครับก็คือเคลื่อนไหวคล้ายๆอาการเคลื่อนไหวเห็นไหมครับ
ค่ะ ใช่ของ อืม ค่ะ
ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ผมกำลังชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นว่า แน่จริงเอาเดี๋ยว
<laughs>
ทิศเหนือใช่ไหมธาตุน้ำใช่ไหม
ทิศเหนือ ธาตุน้ำ
เอาดิทรงกลมไปเลยดิ
ทรงกลมแล้วก็หัวเตียงเป็นรูปคลื่นอ่ะ
ผ้าปูมีกลมไหม
โอ้โหไม่มีค่ะอาจารย์ต้องทำเอง
เอาสีดำเลย
<laughs> ค่ะ
ปอกหมอนสีดำเลยปอกหมอนข้างสีดำเลย
นึกสภาพแล้วแปลกแปลกประหลาดมากค่ะอาจารย์
ผ้าห่มสีดำเลย
โอ้โห
ที่สีขาวนะ ศาสตร์เก่าศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่ายังกลัวเลยว่าผ้าห่อศพ
<laughs> ใช่
สีดำคุณแน่จริงเอาเดี๋ยว
อืม
คุณคนธาตุน้ำเอาเดี๋ยว
อืม
ทิศเหนือ
แค่คิดก็ไม่อยากจะนอนแล้วค่ะอาจารย์
ไม่แน่จริงไม่ใช่มันไม่แน่จริงแล้วก็ไม่มีสินแสศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่าแน่จริง
อืม
แน่จริงคุณเอาเลย
ค่ะ
ไม่มี
อืม
หนึ่งทำไม่ได้สองไม่กล้า นะครับสามมันเป็นเรื่องเหลวไหลคิดขึ้นมาเรื่อยนะครับแล้วก็ว่าไปตามนั้น
ค่ะ อืม
บ้านคุณไม่ทาสีดำเลย ไอ้2 ปีที่คุณว่าเนี่ยนะ
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
ปีชวดกับปีกุลเอาดิทาบ้านสีดำเลย
ทาบ้านสีดำไปเลย
รั้วเลอสีดำเลยดำให้หมด
เออ เอาสิ
มันไม่ใช่นะครับมัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าในหนังสือยังเขียนไว้นะคะ เพราะบอกว่าคนธาตุน้ำควรหันหัวไปทางทิศเหนือ หรือว่าทิศตะวันตกค่ะจึงจะถูกต้อง
อืม
และหลีกเลี่ยงทิศเฉียงทั้ง4ทิศนั่นเองนะคะก็จะมีทางด้านของทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า อ่า
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
อ่า
แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อ่า
แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้
ออกเฉียงใต้
อืม
ไอ้อันนี้ฮะเห็นชัดมันถึงได้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พอทิศเหนือปั๊บเนี่ย จำได้ไหมผ้าห่มที่เราแถมอะเราแถมไปกับอะไรไม่รู้นะผ้าห่มอะนะครับ
ค่ะค่ะ
ห้ามใช้สีขาว
อืม เหมือนผ้าห่อศพ
เหมือนผ้าห่อศพ
อืม
ถามว่าโรงแรมใช้สีอะไรจ๊ะ
ขาวค่ะอาจารย์ ดูสะอาดเรียบร้อย
โรงแรมที่เมืองไทยใช้สีอะไรครับ
ขาวค่ะ
โรงแรมที่เมืองจีนใช้สีอะไรครับ
ขาว
ทั่วโลกมันก็ขาวทั้งนั้นอ่ะ
อ่า
แน่จริงหอบผ้าห่มไปดิ หอบหมอนไม่ดิ
<laughs> อ่า
ไม่แน่จริง
อ่า
คุณเชื่อแล้วคุณไม่สามารถทำได้คุณไม่แน่จริง
อืม
วิทยาศาสตร์แน่จริง วิทยาศาสตร์พูดอะไรมีเหตุมีผล ผมทำได้คุณพัฒนาทำได้
อืม ใช่ค่ะ
ผมทำแล้วเกิดยังไงคุณพัฒนาทำก็เกิดอย่างนั้น
เกิดแบบนั้น อืม
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบอย่างนี้
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่คุณแน่จริงคุณไปเลยคุณไปทัวร์ยุโรปคุณไปทัวร์รอบโลกหอบผ้าห่มเลยหอบ
ห่อผ้าห่มไปเลย
หมอนหอบปอกหมอนหอบเลยไปเลยแล้วคุณปูเองทำเอง
<laughs> ค่ะ อืม
ไม่มีหรอกครับนะครับไอ้นี่อันนี้มันถึงได้มาเป็น อันดับแรกเลย first priority เลยก็คือชวด
ชวดกับปีกุลค่ะ
กับกุล นะฮะ
และนอกจากนี้
ซึ่งเป็นคนธาตุน้ำ
เวลาซื้อเตียงอย่างที่อาจารย์บอกด้วยนะคะว่าเขาบอกว่าให้ ซื้อเตียงรูปทรงกลม <laughs> อย่างที่บอกไปหรือว่า
อ่า
ทางด้านของหัวเตียงเป็นรูปคลื่นนั่นเองนะคะเพราะว่าจะถูกโฉลกกับผู้ที่นอนคนเกิดธาตุน้ำนั่นเองก็คือปีชวดกับปีกุลนะคะ
อ่า
แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ผ้าม่านหรือว่าผ้าปูเตียงที่มีสีเหลืองแล้วก็รวมไปถึงลูกกรงเหล็กดัดนะคะ
ครับ อืม
ที่เลือกลายที่มีรูปทรงเขาเรียกว่าผสมผสานทรงกลมอยู่ด้วย
อืมครับ
นี่แหละค่ะ
อืม
ธาตุน้ำ
จริงๆแล้วนะ แค่ตัวเตียงที่เป็นสี่เหลี่ยมนะ
ค่ะ
กับตัวฟูกที่เป็นสี่เหลี่ยมคนธาตุน้ำตาย เละใช่ไหมเพราะสี่เหลี่ยมมันคือธาตุดิน
ค่ะ อืม
ธาตุดินมันพิฆาตน้ำใช่ไหมเห็นไหมที่พิฆาตนี่เขาก็เขียนอยู่แล้วเห็นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ผมถามจริงๆอ่ะ คนปีชวดปีกุลไม่ต้องนอนเตียงไม่ต้องนอนฟูก ไม่งั้นคุณตายเอ้ามันพิฆาตคุณอยู่อ่ะ
ไม่นอนเลย <laughs>
มันพิฆาตคุณอยู่
แก้ปัญหาด้วยการไม่นอนเลยเลยนะคะอาจารย์
ไม่ต้องนอนเลยยืนเลย
<laughs> ยืนเลย
ยืนทั้งวันทั้งคืน
นะ
น่ะสนุกไหมสนุกเนาะ
ค่ะ ค่ะและนอกจากนี้การตกแต่งอีกสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมก็บอกว่าการตกแต่งภายในห้องค่ะก็ควรที่จะมีการยึดหลักเดียวกันนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นตู้โชว์เฟอร์นิเจอร์ควรที่จะเป็นรูปของทรงกลมมนค่ะเนื่องจากว่าคนธาตุน้ำควรหลีกเลี่ยงวัตถุที่ทำมาจากดินด้วย
นะครับ อ่ะ โอ้โห หาที่ไหนอ่ะ
รูปทรงกลมทรงมนต่างๆ
ถามจริงๆหาที่ไหน นะครับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายแหล่นะมันก็ออกสี่เหลี่ยมหมด
ค่ะใช่
เพราะในโลกนี้ลักษณะของวิศวกรรมหลักวิศวกรรมหลักสถาปนิก
อืม
นะครับหรือมัณฑนากรหรือมัณฑนาการทั้งสิ้นทั้งหลายแหล่
ค่ะ
มันก็เริ่มมาจากสี่เหลี่ยมทั้งสิ้น
ใช่ถ้าเวลาทรงกลมหาที่วางก็ยากค่ะอาจารย์โอ้โห
นะครับ ใช่แล้ววางยังไงอ่ะ
วางยังไงกลิ้งไปกลิ้งมาอีก
กิ้งไปกิ้งมาอีกใช่ไหมนั่นเลยครับ
เออ นี่แหละค่ะธาตุน้ำ
แล้วก็เสียพื้นที่ไปเยอะ
อืม
นะครับ
นี่ธาตุน้ำก็จบไปหนึ่งธาตุแล้วนะคะยังมีต่ออีกนะคะอีก
อ่ะยังมีต่ออีก
สี่ธาตุใช่ไหมคะอาจารย์
สี่ธาตุทั้งหมด5ธาตุนะ
ทั้งหมด5ธาตุธาตุต่อไปค่ะคุณผู้ชมธาตุไม้กันบ้างนะคะสำหรับคนที่เกิดปีขาลแล้วก็ปีเถาะนั่นเองค่ะ
ธาตุไม้ธาตุไม้
ต้องพูดถึงทิศประจำตัวกันก่อนทิศประจำตัวของคนธาตุไม้นะคะปีขาลแล้วก็ปีเถาะก็คือทิศตะวันออกสีประจำตัวก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะอาจารย์ จะเป็นรูปของสี่เหลี่ยมนะคะส่วนทิศที่ส่งเสริมเขาบอกว่าเป็นทิศเหนือแล้วก็สีที่ส่งเสริมก็คือสีดำนั่นเองค่ะและก็สิ่งที่ห้ามเลยนะคะที่เป็นพิฆาตนั่นก็คือทิศตะวันตกแล้วก็สีขาวรวมไปถึงรูปครึ่งวงกลมสัญลักษณ์นี้ ธาตุไม้ค่ะ เป็นไงคะอาจารย์ธาตุนี้
ธาตุนี้ก็เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
เริ่มจะ สะดวกสบายขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีเห็นไหมตัวฟูกอ่ะลองมองตัวฟูกดูมันไม้ตรงไหน
อืม อืม
อันนั้นทิศเนี้ยมันได้แค่หัวเตียงใช่ไหม
<laughs> ได้แค่หัวเตียงเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ก็ต้องยืนดอนอีกอ่ะ
ถ้าฟู่บอกว่าไม่ให้นอน เป็นไม้ใช่ไหมคะ
นะครับให้
ก็ไม่ได้
อะไรใช่ไหม มันเราจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมันมีฟูกที่ไหนนะ
อืม ใช่ค่ะ
มีเตียงที่ไหนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้าง
และเตียงต้องหันหัวไปทางทิศตะวันออกหรือว่าทิศเหนือเท่านั้นด้วย
คือถ้าเป็นเตียงเดี่ยวยังพอทำเนานะ
เออ ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเด็กๆอ่ะมันยังพอทำเนานะถ้าเกิดเด็กปีขานปีเถาะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเตียงเดี่ยวมันยังมองออกนะว่าเฮ้ยคล้ายๆเว้ยคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าเว้ย เนี่ยแต่ถ้าเป็นสามีภรรยานะครับซึ่งเป็นหลักของบ้านนะครับหรือพ่อแม่ซึ่งเป็นหลักของบ้านที่มีคู่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จะไปหาที่ไหนอ่ะ สมมุติผมเกิด ปีขานปีเถาะเงี้ย
เออ
แล้วผมจะไปซื้อเตียงที่ไหนอ่ะเตียงผืนผ้าซื้อที่ไหนบอกคุณพัชราบอกผมหน่อยดิเคยเห็นไหม
ไม่มีเลยค่ะอาจารย์อืม
จะไม่นี่แหละครับเนี่ยคือ
อย่างนี้อย่างเช่นถ้าดิฉันเกิดปีชวดและสามีเกิดปีขาลดิฉันต้องนอนเตียงกลมสามีต้องนอนเตียงไม้นี่ไม่ได้เลย <laughs> ต้องมาซ้อนกันเลยนะคะ
ก็มาซ้อนกันนะ ใช่แล้วไอ้หัวที่หันไปเนี่ยน่ะหันยังไง
เออโอ้
เนี่ยคุณพัชราจริงๆนะ
ค่ะ
เนี่ยเริ่มจะเก็ตจริงๆแล้วนะเกือบจะว่าถ้าไม่มีอาจารย์คุณพัชราก็พูดได้ละ
อืม เดี๋ยวเป็นสินแสเองเลยค่ะอาจารย์
นะครับ ผัวกับเมีย
ค่ะ
ถ้าต่างทิศกันทำไงตะกี้เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยง่ายนะ
นอนกลับหัวกันเลยค่ะอาจารย์
น้ำกับไม้นะมันยังส่งเสริมกันนะถ้าเป็นน้ำกับไฟล่ะ
อ่า ค่ะ โอ้โห
เดี๋ยว มาต่อกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะคะกับเรื่องราวของทั้ง5ธาตุในกบฏฮวงจุ้ยค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ